มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ผีพราย เป็นผีประเภทเดียวกันกับพวกนางไม้ บางตำนานก็กล่าวไว้ว่า ผีพรายเป็นจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กมากที่สุด ส่วนใหญ่มักอาศัยอยู่ในน้ำมากกว่าบนบก มีแหล่งกำเนิดมาจากซากพืชซากสัตว์ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆที่หมักหมมรวมกัน ดวงจิตวิญญาณนี้มักจะแสดงตนในลักษณะของดวงไฟเรืองแสง ที่อยู่ของมันคือ สิงสู่เข้าบางส่วนของร่างกายมนุษย์หรือสัตว์ต่างๆ ว่าด้วยเรื่องการกินอาหารของผีพรายนั้น จะเป็นจำพวกเครื่องเซ่นเหมือนกับผีธรรมดาธรรมดาทั่วไป แบบเดียวกับผีนางไม้ ผีนางตานี ผีนางตะเคียนเป็นต้น ผีพรายนั้นชอบอาศัยอยู่ในน้ำ เวลาใครลงไปเล่นน้ำคนเดียว โดยเฉพาะในที่ลึกๆ อาจจะโดนผีพรายเอาผมพันขา ลากจมหายไปก็ได้ ทั้งนี้ก็เพราะต้องการจะเอาตัวไปเป็นบริวาร หรือไม่ก็ให้มารับตำแหน่งหน้าที่ผีพรายแทน แล้วตัวมันเองจะได้ไปผุดไปเกิด จากตำนานเผยว่าผีพรายมีอยู่ในทะเลเช่นกัน และเรียกผีพรายชนิดนี้ว่า พรายทะเล ซึ่งเวลาอาละวาดจะก่อให้เกิดคลื่นลม หรือพายุทำให้ท้องทะเลปั่นป่วน ชาวเรือมีวิธีแก้ โดยการสร้างรูปแม่ย่านางไว้ที่หัวเรือ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีพรายทะเลมารบกวน นานมาแล้ว คุณยุพินเล่าให้หลานๆฟังว่า สมัยก่อน บ้านคุณยุพินนั้นติดอยู่กับแม่น้ำ เดินทางไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เรือพายไป ครั้งหนึ่งย่าคุณยุพินได้พาคุณยุพินเดินทางล่องไปในแม่น้ำตอนกลางดึก ย่าคุณยุพินเป็นคนพายเรือ ส่วนคุณยุพินนั้นมีหน้าที่ถือตะเกียงอยู่ทางด้านหน้าเรือ คุณย่าจะพาไปไหนก็ไม่ยอมบอก ถามแกในตอนนั้นก็บอกว่าจะพาไปเที่ยว ย่าคุณยุพินแกเป็นหมอตำแย มีคนมาตามไปทำคลอดที่ไหนก็ต้องไป แกก็เลยชวนคุณยุพินนั่งเรือไปด้วยตลอด พ่อแม่คุณยุพินนั้นเสียไปตั้งแต่คุณยุพินยังเป็นเด็ก จึงต้องอยู่กับปู่กับย่า ตอนนั้นคุณยุพินอายุสิบห้าปีกำลังเป็นสาว แล้วก็เป็นลูกมือย่าในการทำคลอดมาสองสามท้องแล้ว ย่าจึงชอบชวนเวลามีคนมาตามไปทำคลอด วันนั้นลุงนบเมียแกท้องแก่จะคลอดลูก ลุงนบจึงพายเรือมาตามคุณย่าคุณยุพินไปทำคลอดที่บ้าน บ้านลุงนบแกอยู่ข้างๆสวนมะพร้าว พายไปไกลพอสมควร แล้วก็ต้องผ่านวัดอีก น่ากลัวมากๆ ขาไปคุณยุพินก็คุยกับย่าไปตลอดทาง คุยไปคุยมาพอมาถึงหน้าวัด หมามันเห็นแสงตะเกียงจากเรือ มันก็ทั้งเห่าทั้งหอน คุณยุพินกลัวมากตอนนั้น จึงเอาตะเกียงวางไว้ที่หัวเรือ แล้วเอาผ้าห่มคลุมตัว คลุมหัว หันไปมองที่ย่า แกไม่กล้าหันไปมองทางหัวเรือ จนเรือลอยผ่านพ้นวัดไป แกจึงคว้าตะเกียงกลับมาถือเหมือนเดิม และกล้าหันกลับไปมองทางหัวเรืออีกครั้ง ครั้งนั้นย่าไปทำคลอดที่บ้านลุงนบถึงสามวัน เพราะต้องไปนอนรอคนท้องจนกว่าจะคลอด นอนดูอาการสองวัน เข้าวันที่สาม ถึงมีท่าทีว่าจะคลอดแน่ๆ เวลาตอนนั้นเกือบตีหนึ่ง คุณยุพินบอกว่าได้ยินเสียงคนเดินวุ่นวายกันไปหมด นอนหลับอยู่ก็เลยต้องตื่น กำลังจะเดินไปหาย่า แต่เหล่าญาติญาติลุงนบ แกดึงตัวไว้ไม่ให้เข้าไป คุณยุพินก็เลยเดินลงบันไดหลังบ้านลุงนบ แล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงริมน้ำ บ้านลุงนบแกทำท่าน้ำยื่นเข้าไปในแม่น้ำ แล้วก็จุดตะเกียงเป็นทางยาว สวยมาก คุณยุพินเดินเล่นอยู่สักพัก ก็เอาเท้าไปจุ่มน้ำที่ปลายสะพาน แสงจันทร์วันนี้สว่างมาก จนทำให้มองเห็นแม่น้ำไปจนสุดสาย ในแม่น้ำกลางดึกสงัด มันเงียบและวังเวงจนน่าใจหาย คุณยุพินนั่งมองสายน้ำไหล พัดกอผักตกชวาผ่านหน้าแกไปสักพักใหญ่ๆ ในขณะที่กำลังเหม่อลอยอยู่นั้น ก็มีเสียงดังตูม เหมือนมีคนกระโดดน้ำ มองไปกลางแม่น้ำก็เจอเป็นเงาคนดำๆ กำลังลอยคออยู่ มันดำผุดดำว่ายอยู่กลางแม่น้ำ แสงจันทร์สาดส่องให้เห็นเป็นเงาดำ แต่ไม่เห็นใบหน้าชัด คุณยุพินได้แต่นั่งนิ่งดูเงาดำของหญิงสาวผมยาวว่ายน้ำเล่น จากนั้นคุณยุพินรู้สึกว่ามันเริ่มลอยคอเข้ามาใกล้ๆ คุณยุพินรีบยกขาขึ้นจากน้ำ หญิงสาวในแม่น้ำที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาคุณยุพินนั้น มันก็ดำน้ำหายจ่อมลงไป คุณยุพินมองหาอยู่นาน มันก็ไม่ยอมโผล่ขึ้นมา คุณยุพินกำลังจะหันหลังเดินกลับไปที่บ้านลุงนบ จู่ๆก็มีมือซีดโผล่ขึ้นมาจากน้ำ จับขาทั้งสองข้างของคุณยุพิน กระชากจนคุณยุพินเสียหลักตกลงไปในน้ำ มันดึงคุณยุพินลงไปในน้ำ แต่คุณยุพินก็ใช้เท้าทั้งสองข้างถีบสุดแรงเกิด จนหลุดออกมาได้ คุณยุพินรีบตะเกียกตะกายขึ้นไปบนฝั่ง หันไปมองข้างหลังก็เห็นมันกำลังจะตรงเข้ามาหาคุณยุพินอีกรอบ คราวนี้มันไม่ใช้มือ แต่เป็นเส้นผมยาวประมาณสองเมตร พุ่งตรงเข้ามาพันขาทั้งสองข้างของคุณยุพิน และกำลังจะดึงลงไปในน้ำ แต่คุณยุพินดันจับกิ่งไม้ที่อยู่ตรงนั้นได้ทัน คุณยุพินรู้สึกว่าแรงมันมหาศาล พอรู้ตัวว่าเริ่มจะไม่ไหว คุณยุพินรีบตะโกนร้องให้คนช่วย เพียงอึดใจเดียวเท่านั้น ย่ากับลุงนบก็วิ่งมาหน้าตาตื่น ผมที่พันรัดขาคุณยุพินก็ค่อยๆคลายและจมลงไปในแม่น้ำ คุณยุพินมองลงไปในแม่น้ำก็เห็นเป็นหน้าคนกำลังจ้องมองขึ้นมาจากในน้ำ หน้าขาวซีด ผมยาว ดวงตามันคล้ายจะถลนออกจากเบ้า พอเสียงย่าเรียกถามคุณยุพินว่าเป็นอะไร มันก็ดำหายลงไปกับความมืดใต้แม่น้ำ คุณยุพินในตอนนั้นรู้สึกกลัวมาก แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังผจญกับตัวอะไรอยู่ พอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ย่าฟัง ย่าและทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นผีพรายน้ำ ลุงนบแกจึงพูดขึ้นว่า เคยได้ยินคนแถววัดเขาลือกันอยู่หลายวันก่อนหน้านี้ แต่ไม่คิดว่ามันจะมีอยู่จริงๆ คุณยุพินจึงยกเท้าทั้งสองข้าง ที่ผีพรายน้ำเอาเส้นผมพันขา จะลากคุณยุพินลงไปในน้ำให้ย่าดู ก็พบว่ามันเป็นรอยเขียวช้ำ รอบๆข้อเท้าทั้งสองข้าง หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าเด็กสองคนลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำ แล้วก็จมหายไป กว่าจะหาศพเจอก็ปาเข้าไปวันที่สอง พอพบศพของทั้งคู่ ทุกคนก็ต้องประหลาดใจ เพราะมีรอยแผลที่ข้อเท้า มันเหมือนกับรอยแผลของคุณยุพินตอนโดนผีพรายลากลงไปในน้ำ นี่เป็นเรื่องเล่าจากคุณยุพิน และคนที่เล่าให้ผมฟังต่อก็คือหลานของคุณยุพิน ชื่อคุณนัทครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ